ดูนะครับนี่ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับผมเนาะ2วันเกิดรากนะครับผมเนาะจากที่เราได้ทำ ผสมน้ำยา น้ำปุ๋ยเปลือกไข่นะครับผมเนาะ ปุ๋ยน้ำเปลือกไข่นะครับนี่ เห็นไหมฮะ แตกได้ดีมากเลยครับนี่2วันเองนะฮะ เกิดรากแล้วนะครับ สวยงามนะครับผมเนาะต้นเซี่ยงไฮ้เราครับ แพรเซี่ยงไฮ้นี่ เห็นไหมฮะ เกิดรากนะครับผมเนาะ2วันเอง ก็ถือว่าสูตรนี้สุดยอดดีมากครับ นี่ก็คือเราจะแบบ ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ขยายแพรเซี่ยงไฮ้ด้วยการแช่น้ำนะฮะ เร่งรากนะครับผมเนาะ จาก น้ำปุ๋ยเปลือกไข่นะครับ รู้สึกว่าสุดยอดได้ดีมากเลยครับ